ใกล้จะหมดธันวา มกราก็จะเข้ามาเยือน เสียแรงนับวันเดือน จนแปรเปลี่ยนเข้าไปเป็นปี รอรอรอ เฝ้ารอความหวังที่มีธันวาเดือนท้ายของปี รักที่มีก็จางหายไป ไปกับน้อง อย่ามองโดยใจให้อ้ายมีมัง รับความมั่งคั่งดังขึ้นกว่าเดิม สู่แรกเริ่มตามสร้างมันเถาะบ่เหมาะกับชายนายมันสะอายขั้นนังตายแห่งสิดีใจเจ้า สิบ่พาน้องเหงาบ่อยากเฝ้าน้องบา เวลาห้ามบ่ได้ใจจ่อมอมา ยิ่งพาใจเหงาต้องทนเอา ยิ่งพาใจเหงาต้องทนเอา แม่เจ็บปวดเพียงไร รักษาแพ้ใจ ของตัวเองทน อยู่ พี่โชคดีเกิดมามีเนื้อคู่ ใครเขาจูว่าสมกันคู่ครอง สุขเถิดสุขเถิดพี่จ้า ไปพบฟ้าสีทอง น้องทนมอง ทุกข์ระทมเพื่อพี่ ขวัญเอ๋ยพรามเขาเคยเรียกขวัญหวานหวาน น้องน้ำตาไหลผ่าน น้องยืนบนบ้าน บุญไม่มี หมดปีหลังก็พังทลาย ปีใหม่พบอับอาย น้องเสียดายคุณพี่ จงไปดีเถิดน้องส่งพร ไปนอนเฮือนคนมีมัง ไปนอนเฮือนคนมีมัง น้องเบิดความหวังแล้วพร้อมกับปีใหม่ คนอยู่หลังเจ้าป้าไปไว้ ไปแล้วกูบ่ขึ้น ไปมืออื่นพร้อมกับปีใหม่ มันแสนเสียดายแท้เด็ด น้อง เอาเทได้อายหรือเทได้น้อง
ไม่รู้
เอาแม่จำไม่ได้นะ
อันนี้จบแล้วเหรอ
เออจบแล้ว
อันนี้
แม่แม่จำบ่ได้เด้อแม่บ่เคยร้องพร้อม
เออปีใหม่ไกลแฟนเพราะนะมันมีหลายจังหวะเนาะ
แม่ไม่เคยร้องเลย อืม แต่ว่า ลืมเนี่ยกับมีเด้อค่ะ คนที่ร้องได้อย่าว่าแม่นะคะ เพราะว่าแม่ไม่เคยร้องเลย
เอ อนี่เออแล้ว